สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มี Power Amp หน้าลายหน้า mix นะครับ ตัวนี้เป็นงานปั้นนะครับ ก็อยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับนะ ตัวนี้เป็น Power Amp DC 12 โวลต์นะครับ ใช้ไฟได้ตั้งแต่ 11 โวลต์จนถึงนะครับ 14 โวลต์นะครับนะ เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับผมนะ ตัวนี้ค่าดองอยู่ที่ 7,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 7,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับ ใช้ไมค์ได้ 4 ตัวนะครับ สัญญาณเข้าได้ 2 ช่องนะครับ ปรับแหลมนะครับ กลางเบสได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแท่นตัวกล่องแท่นจะเป็นของ LDA 300 นะครับ ตัวนี้นะ แต่ด้านในเป็นงานปั้นใหม่นะครับ ใช้ไฟ DC นะ ฟังดีๆนะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถขับ 18 ดอกได้18 ได้ 2 ดอกนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าขับ 18 แล้วก็ 15 นะครับ 18 2 ดอกนะครับ 15 2 ดอกนะครับ horn เพิ่มได้อีกนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าขับ 18 เฉพาะดอก 18 ก็ขับได้ถึง 4 ดอกนะครับ ถ้าสามารถขับได้เยอะกว่านี้ได้ไหมได้ครับ แต่ว่าตัวนี้ออกแบบมาเพื่ออะไรครับ ใช้ไฟแบตเดิมนะครับ แบตรถเดิมไดเดิมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ใช้งานง่ายนะครับ เวลาไปใช้งานนะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ เปิดเครื่องได้เลยนะครับผมนะ volume ใช้งานได้ดีปกตินะครับผม switching ผมวันนี้ผมไม่ได้ต่อแบตนะ แต่ผมต่อเข้ากับ switching นะครับ test ไฟให้ดู 14.1 นะครับไฟ DC นะครับผมนะ test ไฟให้ดูกันนะครับผม ก็เพราะแบตเตอรี่มันไม่มีแล้ว มันไปกับรถแล้วนะครับ ก็จะเป็น Class AB นะครับ ตัวนี้นะ Class AB นะครับClass AB นะครับ บอร์ดไดของ X-Tech นะครับ ต่อใช้งานต่อยังไงมาดูด้านหลังครับผม มันจะมี 2 แถวนะ แถวบนนี่ต่อ แถวบนนี่ลูกค้าต่อดอกลำโพงนะครับ ทั่วไปนะครับ แถวล่างต่อ horn นะครับแถวล่างต่อ horn นะครับ มันจะเป็น 2 แถวอยู่นี่แถว 1 แถว 2 ล่างบนนะครับ บนต่อลำโพงนะครับ จะต่อบนนี่มันเป็นแถวแบบนี้เนี่ย จะต่อยังไงก็ได้นะครับ ขอให้ต่อลำโพงดำดำเป็นลบแดงเป็นบวกนะครับ ต่อไปเลย ล่างก็ดำเป็นลบแดงเป็นบวก ก็ต่อเล็บต่อ horn เข้าไปนะครับ แต่วันนี้ผมมา test ก็จะต่อข้างบนนี่ผมต่อ 18 นิ้ว 2 ดอกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ผมต่อเสียงกลาง 12 นิ้ว 2 ดอกนะครับ กับแหลมอีก 2 ดอกนะครับ ก็จะไม่ได้ test แรงให้ชมกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้เพราะว่า คน บ้านใกล้ๆก็นี่นะครับมีปัญหาก็จะ test ให้ชมน้ำเสียงซุ้มเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไง 7,500 บาทครับสินค้าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับย้ำว่าเป็นงานปั้นนะครับผมนะ ใช้งานดีครับผมเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้เลยนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับนะ จะไม่ว่าจะตั้งตากแดดหรืออะไรก็ใช้ได้นะครับ ขอแค่มีไฟแบตนะครับแบตลูกนึงก็สามารถใช้งานได้นานนะครับเครื่องนี้นะครับถ้าจะขับ horn ตรงๆนะขับแค่ horn ตรงๆนะสามารถขับได้ถึง8 unit นะครับ8 unit นะครับผมนะ8 unit เลยนะครับถ้าจะขับ horn ตรงๆเลยนะครับผมนะ หรือจะขับตู้ลำโพงด้วย horn ด้วยก็ได้นะครับผมนะ เอาไปใช้งานนะครับสำหรับที่ไหนไม่มีไฟฟ้าหรือหาเสียงประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับใช้งานได้ดีนะครับ อะไรข้างในซ่อมง่ายครับผมซ่อมง่ายนะครับหรือไม่มีใครซ่อมให้ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับซ่อมง่ายครับไม่ใช่ตัวนี้จะอะไรข้างในจะไม่ได้เป็นระบบเหมือน power รถยนต์นะตัวนี้จะเป็นระบบกลางแจ้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคขยายภาคจ่ายไฟจะเป็นระบบกลางแจ้งเลยไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับต่อไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวมา test เสียงให้ชมกันนะครับผมฟังเสียงกันนะผม master ผมเร่งไว้ประมาณเลข1นะนิดๆนะครับเลข1ครึ่งนะครับ สัญญาณก็ต่อจากโทรศัพท์นะครับมาเลยนะครับมาเข้าตัวนี้เลยนะครับ ฟังเสียงครับ ประหยัดไฟมากครับผมขนาดเปิดนะครับเสียงขึ้นนะครับไฟยังเท่าเดิมนะครับ switching ตัวนี้ 30 แอมป์เท่านั้นนะครับนะไม่ได้เป็น switching โมอะไรเลยนะเป็น switching ใช้งานทั่วไป 30 แอมป์นะครับผม 12 โวลต์ 30 แอมป์ธรรมดานะครับแค่ต่อวัดโวลต์ใส่เฉยๆนะครับผม นะ ก็ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับใช้งานยาวๆนะครับสำหรับใครอันนี้ต่อรวมให้ฟังกันนะครับต่อรวมเลยนะครับเพราะว่า อัดแรงกว่านี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันข้างบ้านเขาป่วยนะครับนะน่าจะนับถอยหลังแล้วนะครับ เสียงดีครับ ถ้าใครจะเอาไปเล่นรวม ต่อมีตู้เบส2ใบ มีตู้เสียงกลาง2ใบ แนะนำเสียงแหลมท่านให้มันเป็นแหลมจรวดนะครับ มันค่อยจะทน ถ้าเล่นรวมนะเล่นรวม ถ้าจะรวมตู้แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เล่นรวมเหมือนกัน เบสผมไม่กล้าปรับหนัก เพราะว่าแหลมผมมันเป็นแหลมเล็กอะนะครับ มันเป็นแหลม tweeter รถยนต์เนี่ยแหลมตัวล่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปเล่นรวมแบบผมเปิดเนี่ย ก็คือต่อเสียงกลางเข้า2ดอกนะครับเบส2ดอกนะครับ เสียงกลางต่อเยอะกว่านั้นได้ไหม ผมแนะนำ2ดอก แต่ต่อ horn เพิ่มได้นะครับนะต่อ horn เพิ่มได้ต่อเสียงกลางและต่อ horn เพิ่มได้ทำไมผมแนะนำ2ดอกครับผมเพราะว่าไฟแบตเตอรี่รถเดิมอ่ะมันประมาณนั้นนะครับพ่วงหลายดอกมันก็กินไฟนะครับผมนะแนะนำประมาณนี้นะครับ 7,500 บาทนะครับ รีบเลยนะครับ ผมมีแบบนี้อยู่2เครื่องเท่านั้นนะ2เครื่องเท่านั้นนะครับ มี2เครื่องหน้าตาเดียวกันเลยนะครับผมนะ 7,500 บาทต่อเครื่องนะครับ ใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะครับนะ สวัสดีครับ